ต่างชาตินักกีฬาต่างชาติชื่อดังใช้เมืองไทยในการฝึกซ้อมหลายครั้งหลายครา เขามาเที่ยวเมืองไทยเพราะธรรมชาติและวัฒนธรรม วัฒนธรรมของไทยคือมีพี่มีน้อง ช่วยเหลือซึ่งกันและกันแต่ถ้ามีพนันออนไลน์มีบ่อนคาสิโนความเป็นพี่เป็นน้องความเป็นพ่อเป็นแม่มันก็จะหายไปทันที มันมีแต่ว่าจะเอาเงินเข้าบ่อนยังไงตัดพี่ตัดน้องตัดพ่อตัดแม่ก็เห็นไหม ฆ่าพ่อเพื่อหวังเงินห้าหมื่นบาทเอาไปใช้หนี้พนันออนไลน์อ่ะ มันก็มีข่าวอยู่ทั่วไป เผาบ้านเพราะขอเงินพ่อไม่ได้ขอเงินแม่ไม่ได้เอาไปใช้หนี้ไปเล่นการพนัน นี่ไง พอมีบ่อนมีคาสิโนมันตัดวัฒนธรรมพี่น้องของประเทศไทยออก มันแสวงหาแต่ว่าจะหาวิธีเข้าบ่อนไปเล่นพนันออนไลน์ได้อย่างไรพ่อก็ฆ่าได้แม่ก็ฆ่าได้น้องก็ฆ่าได้พี่ก็ฆ่าได้ ไอ้วัฒนธรรมพี่น้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันสยามเมืองยิ้มมันก็หายไปทันที จุดคือวัฒนธรรม จุดแข็งของสังคมไทยของประเทศไทยที่ต่างชาติเขาอิจฉามากคือมีวัฒนธรรมในการดูแลซึ่งกันและกัน แต่คุณกำลังจะทำลายจุดแข็งของประเทศไทยด้วยนโยบายบ่อนคาสิโนและนโยบายพนันออนไลน์ อย่างนี้เขาเรียกว่ารัฐบาลขายชาติได้ยัง นี่ พูดจนกว่าคณะรัฐมนตรีจะสำนึก
เขาไม่สำนึกเขาตั้งใจมาขายชาติ
ตอนนี้ ตอนนี้เขาคงเริ่มจะประชุมครม.เขาประชุมครม.เก้าโมงครึ่ง ดังนั้นเนี่ยเสียงนี้ปิดห้องดีขนาดไหนก็แล้วแต่ ปิดห้องดีขนาดไหนก็แล้วแต่ ผมมีสายข่าวที่นั่งอยู่ในห้องการประชุมครม.มีทีมงานที่นั่งอยู่ในห้องประชุมครม.เป็นคณะทำงาน ท่านรัฐมนตรีอย่าเพิ่งสงสัยทีมงานของพวกท่านอย่าเพิ่งหันซ้ายหันขวาว่า ลูกน้องของพวกท่านเป็นไซศึกหรือเปล่า เขารายงานมาทุกครั้งว่าวันไหนที่พี่ตั้มมาวันอังคารเนี่ย เขาได้ยินทุกนัด ยืนอยู่เทิงสะพานพูดลำโพงเล็กๆสายข่าวยังรายงานบอกว่าได้ยินพี่ตั้มพูดชัดเจนมาก วันนี้ลำโพงใหญ่กว่า วันนี้ลำโพงใหญ่กว่าหลายตู้ ขยายเสียงเข้าไปในทำเนียบด้วยไม่ได้ยินก็หูหนวกเท่านั้นแหละคณะรัฐมนตรี ก็ไม่รู้ได้อะไรมาบ้าง
ไม่มีอะไรเลย
เอาอะไรไปขายบ้างก็ไม่รู้นอกจากขายขี้หน้า
ทำงานไม่เป็นออกไป ออกไป
พี่น้องครับไอ้นี่ไม่ได้ชวนพนันกัน แต่มาทายความคิดกัน ชุดที่นายกใส่ไปเยอรมันจะปังหรือไม่ปังพี่น้องครับ เข้าใจคำว่าปังไหม
เข้าใจไม่ปังไม่ปัง
ผมนี่ก็แอบฟังวัยรุ่นเขาคุยกันปังหรือไม่ปังจะดีหรือไม่ดีจะสวยหรือไม่สวยนั่นแหละ ชุดที่นายกใส่ไปเยอรมันไปถ่ายรูป กรุณาจับตาที่ชุดนายกและรองเท้าที่นายกใส่ ถ้าเป็นเศรษฐาทวีสินกรุณาดูที่ถุงเท้าเศรษฐาว่าจะสีอะไร นายกบ้าอะไรจากพรรคเพื่อไทยเหมือนกันเลยแต่งตัวไม่ได้เรื่องเหมือนกันเลย ใส่เสื้อมาห้อมเหมือนหมอเขียวดีกว่า เชิญอาจารย์หมอเขียวครับ
ขอขอหน่อย
ที่จะมาทำร้ายทำลายนะสังคมประเทศชาติประชาชนไทยของเราอ่าโดยเงินหรอก เขาออกแบบเพื่อให้เขาได้เงิน แล้วทุกวันนี้มันมีเครื่องไฟฟ้าเครื่องอิเล็กทรอนิกส์มีคลื่นต่างๆที่สามารถที่จะกำหนดได้ว่าจะให้มันออกหัวออกก้อยอย่างไรให้มันออกเลขไหนให้มันออกไปเป็นแบบไหนเพราะฉะนั้น การพนันนั้นเขาสามารถที่จะออกแบบให้เขาชนะได้ตลอดมันเหมือนกับโดนให้เหาะไปเหาะมาพลิกไปพลิกมาได้นะลูกเต๋าก็พลิกไปพลิกมาได้หมดนั่นแหละมันใช้คลื่นแม่เหล็กทำได้สั่งการได้หมดการพนันทุกอย่างเครื่องอิเล็กทรอนิกส์ทุกอย่างมันสามารถกำหนดได้ เหมือนกับทุกวันนี้สามารถกำหนดเปิดปิดน้ำไฟต่างๆได้หมดนั่นแหละ เพราะฉะนั้นคนที่หลงไปเล่นการพนันเนี่ยนะถูกเขาหลอกให้หลงไปเล่นการพนันก็ไปเพื่อจะพ่ายแพ้ใช่ไหมไปเพื่อจะเสียเงินใช่ไหม นี่คือสิ่งที่เขากำลังจะทำนะ คนที่ไปเล่นการพนันเนี่ยนะผมฟังข้อมูลนะจากกฤษฎีกากฤษฎีกาบอกว่าคนจะถึงความอยู่เย็นเป็นสุขของประชาชนแม้ท่านจะมีหน้าที่นะเขียนกฎหมายร่างกฎหมายมีหน้าที่ร่างกฎหมายท่านก็ไม่ได้มีจิตใจชั่วร้ายนะคุณ อะไรรัฐมนตรีช่วยนะ จุลพันธ์เหรอคุณจุลพันธ์รีบออกมาให้สัมภาษณ์ว่าเอ๊ะนะความคิดนะของรัฐบาลนะกับกฤษฎีกาพนันในประเทศว่างั้นนะไม่ใช่ไปต่างประเทศหรือไปที่ไหนที่ไหนหรือเล่นบ่อนเถื่อนมันจะต้องนะแก้ปัญหาบ่อนเถื่อนนะโดยการทำทำบ่อนถูกกฎหมายจะเล่นการพนันได้ไหมมันไม่ได้หรอกใช่ไหม ตกลงเนี่ยแม้คนมีเงินน้อยคุณก็ใจดำกับเขาใช่ไหมคนมีเงินน้อยคุณก็จะเอาเงินของเขาไม่โง่ก็ชั่วแล้วใช่ไหมไม่ชั่วก็โง่ใช่ไหมหรือไม่ก็ทั้งชั่วทั้งโง่เลยใช่ไหม เออคิดยังไงอ่ะแก้ปัญหาเศรษฐกิจแล้วให้คนหมดเนื้อหมดตัว จากการพนัน มันก็หมดเงินหมดทอง แล้วทุกวันนี้เนี่ยตกลงคนยากคนจนคนลำบากนี่มันน้อยเกินไปใช่ไหมในประเทศเนี่ยมันมีปริมาณน้อยใช่ไหมมันขาดแคลนคนยากคนจนใช่ไหมถึงต้องเพิ่มปริมาณคนยากคนจนเพิ่มไปอีกด้วยการพนันน่ะ คนยากคนจนมันน้อยเกินไปใช่ไหมมันไม่พอมือในการแก้ปัญหาใช่ไหมต้องให้ยากจนมากกว่านี้อีกใช่ไหม มันไม่ใช่มันเยอะจนคุณแก้ปัญหาไม่ไหวแล้ว ชาวนานี่ก็มาประท้วงเลยใช่ไหมว่าราคาข้าวตกต่ำต้นทุนสูงราคาข้าวตกต่ำคุณไม่ดูแลชาวนาเลยนะมันเข้มแข็งเกินไปคนไทยนี่คราวหน้าจะได้โอ้โหซื้อง่ายๆหน่อยให้มันเล่นการพนันสิ้นเนื้อประดาตัวตกเป็นขี้ข้านักการเมืองตลอดกาลนานเลยอ่ะคิดอย่างนั้นหรือเปล่าอย่างนี้เป็นต้นนะทำไมถึงคิดอย่างนั้นทำไมถึงทำอย่างนั้น นะแล้วคนที่นะสิ้นเนื้อประดาตัวเสร็จแล้วเป็นไงอ้าวก็ไม่มีเงินไปซื้อข้าวของกันเมื่อไม่ไม่มีเงินไปซื้อข้าวของแต่ละบริษัทแต่ละกิจกรรมการงานนะที่ทำเข้าไปอาชีพแต่ละอาชีพคนไม่มีเงินซื้อข้าวซื้อของเศรษฐกิจไปได้ไหมไปไม่ได้เจ๊งไหมเจ๊งใช่ไหมนี่คือการสร้างเศรษฐกิจหรือทำลายเศรษฐกิจ ทำลาย
ชนะแน่นอน ถ้าพี่น้องจำได้เมื่อไม่นานมานี้ เราเคยรวมตัวกันและล่ารายชื่อหนึ่งแสนรายชื่อจำได้ไหม บอกอุ๊งอิ๊งว่าเราไม่เอา เอ็ม โอ ยู สี่สี่ จำได้ไหม รอบนั้นช้ากว่ายากกว่าอุ๊งอิ๊งยังต้องยุติ แต่เรื่องคาสิโนเรื่องพนันออนไลน์ทำง่ายกว่าเร็วกว่าคนไทยไม่เอาอุ้งอิงอุ้งอิงคุณต้องยุติให้ได้ เชื่อว่าส่วนหนึ่งของการไม่พอใจของประชาชนคนไทยคือเรื่องคาสิโนและพนันออนไลน์ครับ เรามีอีกหลายสิ่งหลายอย่างที่จะพูดคุย ในฐานะฉันมิตรในฐานะคนที่เจริญ ผมบอกพี่น้องตำรวจนะครับเราคนไทยด้วยกันนะครับถามว่าพี่น้องตำรวจท่านอยากให้ลูกหลานท่านติดคาสิโนไหม ไม่อยาก ดังนั้นเดี๋ยวพวกเราจะไป เราจะตั้งขบวนตรงนี้และเราไปพูดคุยกันไม่ยาวให้กับเจ้าหน้าที่ได้รับทราบโดยที่เราไม่เอารถคันนี้ไป เราจะใช้ปากของพวกเราพูดคุย ผมขอเชิญชวนพี่น้องมาตั้งขบวนด้านนี้เลยครับเชิญเลยครับ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด รายชื่อครับ ขอพี่น้องตั้งขบวนตรงนี้เลยนะครับเชิญเลยนะครับพี่น้องครับ
ก็จะมีเป็นเขียนว่า เรียนนายกรัฐมนตรีนะคะ แล้วก็มีซองเอกสารนะคะจำนวน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด รายชื่อหยุดกาสิโนและพนันออนไลน์นะคะ รวมถึง ตรงบริเวณด้านหน้านี้นะคะ ก็ได้มีป้ายเชิงสัญลักษณ์นะคะ ที่เขียนว่าช่วยคนผิดติดคุก ทั้งชุดนะคะ เป็นต้นนะ แล้วก็ป่วยทิพย์ติดคุกไม่เอาการพนันประเทศไทยสู้ๆค่ะ
โค้งพ่อโค้งแม่โค้งพ่อโค้งเชิญนำวงตอกลงหน้า
เราสามารถได้มาพูดคุยกับแอดมินแล้วก็สอบถามเป็นประเด็นต่างๆได้นะคะ
ใต้ร่มธงไทยไม่หวั่นอุปสรรคขวากหนาม ฝ่าฟันเพื่อบ้านเมืองนี้ ปตททุ่มเทแรงกายแรงใจ
แต่ว่าวันนี้แดดจะแรงกันนิดนึงนะคะคุณผู้ชมคะถ้าสมมุติว่าพูดพูดอยู่แล้วไลฟ์ตัดไปนี่อาจจะเป็นเครื่องฮีทนะคะเพราะร้อนมาก
ชีพนิสัยน้อมถวายเป็นราชพลี สถาบัน คือศูนย์รวมใจเรานี้
ตอนนี้เราอยู่กันกลางแดดจ้าบนถนน แต่ว่าย้ำเตือนประชาชนที่กำลังรับชมอยู่ แล้วก็จะเดินสัญจรผ่านบริเวณแยกพาณิชยการตรงสะพานชมัยมรุเชษฐ์นะคะ ว่าอาจจะมีการปิดช่องการจราจรการจราจรบางพื้นที่แต่ว่าไม่ได้มีการปิดการสัญจรนะคะคุณผู้ชมคะแต่ว่าอาจจะลดช่องจราจร
รักษาความปลอดภัยนะคะ ประมาณหนึ่งกองร้อยก็ประกอบไปด้วยหลายสอนอด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสอนอท่าพระ สอนอนางเลิ้งเป็นต้นนะคะ คุณผู้ชม ซึ่งการเดินขบวนในครั้งนี้นะคะ ก็ เป็นไปด้วยความสงบนะคะ ก็จะมีพี่ๆตำรวจนะคะ คอย อำนวยความสะดวกให้นะคะ เดี๋ยวจะไปดำนะคะ แกนนำนะ โดยนำหนึ่งแสนกว่ารายชื่อนะคะ มายื่นให้กับทางนายกรัฐมนตรีค่ะ
ตอนนี้เนี่ยขนาดยังไม่ได้
เราก็
แล้วว่าเราจะ
คนที่มากลุ่มนี้คือประชาชนที่หวังดีต่อชาติบ้านเมืองนะครับพวกคุณไม่ต้องกลัวพวกเราเลย เพราะเราหวังดีต่อชาติบ้านเมือง ไม่คิดจะมาทำร้ายตัวพวกคุณเลย ทำเพื่อให้พวกคุณตัดสินใจในสิ่งที่ถูกต้อง ถ้ามันไปไม่รอดมันไปไม่รอดด้วยตัวพวกคุณเอง วันนี้คณะของพวกเราประกอบด้วยหลายส่วน ทั้งคปทสปปสกองทัพธรรมและไทยภักดี ที่จะยื่น รวบรวมรายชื่อได้ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด รายชื่อ ที่จะอยากให้ผู้อิงได้รับทราบว่าการรวบรวมครั้งนี้เป็นการรวบรวมที่ง่ายมากเพราะประชาชนต้องการให้ความร่วมมือว่าไม่เอากาสิโนและพนันออนไลน์ครับ เศรษฐกิจ ผมจำได้ว่าเคยมีนักการเมืองที่มีอิทธิพลต่อพรรคเพื่อไทยผมบอกว่าการแจกเงินประชาชนนั้นน่ะถือว่าสิ้นคิด จำได้ไหม เขาเคยพูดว่าการแจกเงินประชาชนถือว่าสิ้นคิด แต่วันนี้ ถ้าคุณจะตั้งกาสิโนเพื่อหาเงินเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างนี้สมควรไปตายครับ ไม่มีประเทศไหนที่จะพัฒนาเศรษฐกิจได้โดยใช้อบายมุข ผมย้ำนะครับการบังคับใช้กฎหมาย ทุจริตคอร์รัปชัน รับสินบนแม้แต่นักการเมืองก็รับสินบน ไม่มีประเทศไหนจะพัฒนาได้เพราะใช้อบายมุขโดยเด็ดขาดครับ ถ้าคุณคิดว่าคุณจะพัฒนาประเทศ คุณจะกระตุ้นเศรษฐกิจ คุณใช้กาสิโนใช้พนันออนไลน์ใช้อบายมุข แบบนี้ลาออกไม่พอต้องไปตายเท่านั้นครับ และสิ่งที่ผมต้องย้ำ ที่คุณบอกว่าต้องการเอาของใต้ดินมาอยู่บนดิน คนจำนวนไม่น้อยก็เข้าใจผิดที่คิดว่าเอาของใต้ดินมาอยู่บนดินแล้วของใต้ดินจะหมดไปไม่จริง ของใต้ดินมันจะมีมากขึ้น พี่น้องวัดง่ายที่สุดก็คือพี่น้องดูหวยที่พี่น้อง มีหวยบนดินหวยใต้ดินหมดไปไหม มันกลับมีเยอะขึ้นใช่ไหม ถ้าคุณเอาบ่อนใต้ดินมาอยู่บนดินไม่เพียงแต่จะมีของบนดินถูกต้องตามกฎหมายบ่อนใต้ดินจะมีมากขึ้นครับ และสิ่งที่คุณชอบอ้าง คุณชอบอ้างว่าประเทศสิงคโปร์ คุณอย่าลืมนะครับว่าประเทศสิงคโปร์ กว่าเขาจะทำคาสิโน ทำ entertainment complex เขาศึกษาความพร้อมสิบปีฮะ แต่อันนี้คุณศึกษาอะไร ประกาศนโยบายยังไม่กล้าประกาศ เขียนในนโยบายบัคยังไม่กล้าเขียนอยู่ๆมาประกาศทำแบบนี้เหรือจะไปเทียบกับสิงคโปร์ฮะ มันคนละชั้นกับสิงคโปร์เพราะเขาเป็นประเทศที่บังคับใช้กฎหมายแบบเข้มงวดเอาจริงเอาจังไม่มีทุจริตคอร์รัปชัน ดัชนีความโปร่งใสของสิงคโปร์ติดหนึ่งในห้าของโลก แต่ดัชนีความโปร่งใสของรัฐบาลอุ๊งอิ๊งวันนี้ติดอันดับหนึ่งร้อยเจ็ดของโลก ถ้าคุณตั้งคาสิโนคุณต้องไปเปรียบเทียบกับปอยเปตหรือสีหนุวิลไม่ใช่สิงคโปร์ฮะ ท่านครับสิ่งที่ผมอยากจะเตือนไปยังรัฐบาลอุ๊งอิ๊ง คุณต้องศึกษาอดีตของประเทศไทย พี่น้องหลายท่านทราบแล้วตั้งแต่สมัยรัชกาลรัชกาลที่ห้าก็มีบ่อนเกิดขึ้น และรับรู้ว่ามันสร้างปัญหาต่อสังคมพระองค์ท่านให้ยกเลิก และยกเลิกแบบเสร็จสมบูรณ์คือในสมัยรัชกาลรัชกาลที่หก หลังเปลี่ยนแปลงการปกครองปรากฏว่ามีนายกอยู่สองคนที่เอาบ่อนถูกต้องโดยรัฐบาล สองสี่แปดหนึ่งจอมพลปเอาบ่อนเข้ามาใช้แบบถูกต้อง สองสี่เก้าศูนย์นายควงอภัยวงศ์มาเป็นนายกก็เอาบ่อนเพื่อสร้างรายได้ให้กับประเทศเหมือนกับรัฐบาลอุ๊งอิ๊งจะทำผมบอกพี่น้องเลยนะครับว่ารัฐบาลมีรายได้เยอะมากๆแต่สุดท้ายอาชญากรรม ประชาชนติดการพนันแบบงอมแงม ประชาชนฆ่าตัวตายณขณะนั้นเองรัฐบาลต้องยกเลิกบ่อนของรัฐบาลเสียเอง และวันนี้ถ้าอุ๊งอิ๊งจะทำผมย้ำกับพี่น้องนะครับอันนี้สำคัญมาก รัฐบาลจะไม่ใช่เป็นผู้ตั้งบ่อนเอง แต่ตายเอกชนจะยอมเลิกไหม ไม่ยอมใช่ไหมครับ ยังไงเอกชนก็ไม่ยอมถ้าสัญญาสามสิบปีเขาต้องกอบโกยไปอย่างน้อยสามสิบปี ประเทศไทยจะแย่เรื่อยๆมีทางเดียวเท่านั้นเราต้องยับยั้งไม่ให้มันเกิดขึ้นครับพี่น้องครับ พี่น้องครับ สิ่งที่ผมจะต้องแถมกับพี่น้อง หลายคนพูดฮะนักวิชาการก็พูด คุณไม่กล้าหาเสียงกับประชาชนและคุณเอาสิ่งนี้เข้ามาได้อย่างไรองค์อิง ถ้าคุณแน่จริงคุณเอามาหาเสียงสิ ผมท้าคุณคุณยุบสภาเอานโยบายนี้ไปหาเสียงเลือกตั้งข้างหน้า ถ้าคุณชนะเข้ามาแบบนี้นะคุณจะตั้งสักร้อยแห่งในประเทศไทยผมไม่ว่า แน่จริงยุบสภา เอานโยบายบ่อนและพนันออนไลน์มาหาเสียงถ้าคุณแน่จริง อันนี้แม้แต่ พวกเรารับทราบเพียงว่า แค่หาเสียงไม่กล้าหาเสียง ให้พวกเราไปเปิดในนโยบายพรรคของพรรคการเมืองทุกพรรคแม้แต่พรรคร่วมรัฐบาล ไม่มีพรรคไหนกล้าเขียนเรื่องเปิดกาสิโนถูกต้องตามกฎหมาย ไม่มีพรรคไหนจะเปิดพนันออนไลน์แต่พวกนี้มามัดมือชกประชาชนณขณะนี้เรายอมไม่ได้ครับ ไอ้ยังไงผมเชื่อว่าคนไทยทุกคนไม่เอาแน่นอนครับไม่ยอมให้มันเกิดแน่นอน อย่างที่ผมบอกพี่น้องตอนที่พวกเราคัดค้าน เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ เราใช้พลังมากกว่านี้ เฉพาะคาสิโนพนันออนไลน์ความร่วมไม้ร่วมมือของประชาชนสูงมาก เขาจะฟังไม่ฟังเราไม่รู้แต่ผมเตือนพี่น้องเลยนะครับว่าไอ้พวกนี้มันชอบเอาหูทวนลม ทราบข่าวว่าวันที่สามถึงแปดนายกอุ๊งอิ๊งก็ไปเที่ยวเยอรมันอีกแล้ว ไม่ได้เป็นแขกรัฐบาลนะฮะอยากจะไปดูงาน คำว่าดูงานของนักการเมืองคือไปเที่ยวฮะ ถึงเวลาแล้วครับพี่น้องในช่วงระยะเวลาอันใกล้นี้ ไม่มีอะไรที่มีพลังสำคัญไปกว่าพี่น้องต้องลุกขึ้นยืนครับพี่น้อง พี่น้องคนไทยทั้งประเทศต้องลุกขึ้นยืนสู้ครับพี่น้องครับ ร่วมไม้ร่วมมือกันตะโกนดังๆทั้งแผ่นดินว่า คนไทยไม่เอาคาสิโน คนไทยไม่เอาพนันออนไลน์ คนไทยไม่เอาคาสิโน คนไทยไม่เอาพนันออนไลน์ คนไทยไม่เอาคาสิโน
เขาบอกว่าคนไทยจะเข้าเล่นต้องมีห้าสิบล้านเนี่ยคิดยังไงกับเรื่องนี้คะ
คือจริงๆแล้วผมเข้าใจเจตนาของกฤษฎีกานะ
ค่ะ
คือกฤษฎีกาก็ไม่ต้องการให้คนไทยเข้าไปเล่น แต่ผมมีข้อท้วงติงกับกฤษฎีกาตรงที่ว่าสังคมไทยการบังคับใช้กฎหมายมันแย่มาก การปราบปรามคาสิโนการปราบปรามพนันออนไลน์ไม่มีการกระทำแบบจริงจัง การที่คุณบอกว่าคนไทยก็ต้องมีเงินฝากห้าสิบล้านเท่ากับว่าคนที่มีต่ำกว่าห้าสิบล้านก็จะไปเล่นบ่อนใต้ดินบ่อนเถื่อน ยังไงไม่ว่าจะออกซ้ายหรือออกขวาไม่เป็นผลดีเลยนะ
และคิดว่าข้อเรียกร้องของเราทั้งหมดในวันนี้จะ แบบได้รับการตอบรับตามที่เราต้องการไหมคะ
ผมเชื่อต้องตอบรับผมเชื่อถามว่าทำไมผมเชื่อมั่นผมดูปฏิกิริยาของพี่น้องประชาชนแรง แรงกว่าที่คิดขนาด เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ตามที่ผมเรียนไปว่าผมว่าแรงแล้วนะแต่ คาสิโนพนันออนไลน์กระแสต่อต้านการลงชื่อเร็วมากวันหนึ่งหมื่นกว่าคนวันละหมื่นกว่าคนขณะที่ตอนที่เรารับลงชื่อ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ วันหนึ่งเป็นหลักพันจะช้ากว่าเยอะงั้นถ้าอุ้งอิงเดินหน้าผมมั่นใจอุ้งอิงอยู่ไม่ได้ครับ มั่นใจ
และถ้าสมมติว่าทางรัฐบาลไม่ตอบรับเรื่องที่เราเรียกร้องไปเนี่ยจะมีการยกระดับการชุมนุมไหมคะ
แน่นอน ย้ำนะครับ ถ้ารัฐบาลไม่ตอบรับเหตุการณ์ในวันนี้จะมีการยกระดับการชุมนุมแน่นอนครับ คือผมต้องย้ำกับทางรัฐบาลวันนี้พวกเรามาครับพอให้รู้สึกว่าเรามาด้วยความหวังดีไม่ได้มาทำอะไรที่มันผิดกฎหมายดังนั้นแต่ถ้าเตือนแล้วไม่ฟัง ช่วยไม่ได้
อย่างในการประชุมครม.วันนี้เองก็ไม่มีเรื่องของคาสิโนหรือว่า Entertainment Complex เข้าในที่วาระการประชุมนะครับ การมายื่นรายชื่อวันนี้ถือว่าเป็นการกดดันรัฐบาล
ผมว่ามันเป็นสัญญาณที่ดีอย่าลืมว่าการคัดค้านการต่อต้านการสนับสนุนพนันออนไลน์ต่อเนื่องมาเป็นเดือนๆ ไม่ใช่พวกเราเท่านั้นนะนักวิชาการหลายกลุ่มก็ออกมาคัดค้านหมด การที่เรื่องนี้ไม่เข้าสู่ที่ประชุมครม.ในวันนี้มันบ่งบอกว่านี่คือสัญญาณบวกว่ารัฐบาลจะถอยครับ
ผมอธิบายให้สื่อฟังต่อผมให้สื่อลองสังเกตตอน เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ และมีพี่น้องประชาชนออกมาคัดค้านกันเยอะและมายื่นหนังสือคัดค้านและออกมากันจำนวนมาก ผมจำได้ช่วงนั้นกำลังจะเข้าครม.เพื่อแต่งตั้งคณะกรรมการ เจ ซี ซี หลังจากมีกระแสต่อต้านเขาชะลอและตอนนี้น่าจะชะลอจนเหมือนจะยุติ งั้นวันนี้นะถ้าเรื่องนี้ไม่เข้า ผมเชื่อว่ามันเป็นสัญญาณบวกของประชาชนนะ ผมเชื่อว่าอย่างนั้นครับแต่เตือนนะฮะถ้าคุณคิดว่าคุณแค่หลอกให้เราดีใจเล็กๆน้อยคุณเจอของจริงแน่นอนผมย้ำนะคุณอุ๊งอิ๊งคุณอยู่ไม่ได้ผมยืนยันคุณอยู่ไม่ได้แน่นอน หนึ่งวันแล้วก็จะลงมติหลังเที่ยงคืนนะ ถ้าคุณเดินหน้าแบบนี้คุณแพ้นะ ในทางจิตวิทยาถ้ากับคุณหมอคุณกลัว ถ้าคุณแน่ คุณมั่นใจว่าสิ่งที่อุ๊งอิ๊งถูกกล่าวหาในญัตตินั้นน่ะถ้าคุณคิดว่าคุณชี้แจงได้คุณจะไปกลัว อย่างน้อยคุณให้เข้าไปเหอะสองวันสามวันนะไม่มีไม่มีปัญหาแต่ถ้าคุณให้แค่วันเดียวแล้วโหวตคืนนั้นเลยนะ รัฐบาลอยู่ลำบาก แล้วผมเชื่อว่าดีไม่ดีเกิดการเปลี่ยนแปลงด้วย งั้นหวังดีต่อรัฐบาลนะเรื่องนี้ และเตือนฝ่ายค้านด้วย เรื่องข้อมูลที่จะมีการอภิปราย ผมเข้าใจว่าประชาชนรับรู้เยอะ สิ่งที่ฝ่ายค้านจะมาอภิปรายในสภาจะใช้โวหารอย่างเดียวไม่ได้นะ ฝ่ายค้านคุณต้องหาหลักฐานมาตีแผ่นะ คุณต้องหาหลักฐานมาตีแผ่ให้ประชาชนได้เห็นว่าข้อกล่าวหาไอ้ชั้นสิบสี่เรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องต่างๆคุณต้องมีเอกสารที่เป็นหลักฐานมาตีแผ่ ถ้าฝ่ายค้านไม่มีหลักฐานไม่มีเอกสารมาตีแผ่ฝ่ายค้านก็ตายได้เหมือนกันนะ คือฝากทั้งฝ่ายค้านและรัฐบาลครับ
ครับ เดี๋ยวสักครู่ ทางตัวแทนของนายกรัฐมนตรีคุณสมคิดเชื้อคงก็คงจะมารับหนังสือ วันนี้มี มีเจ้าภาพเยอะ เจ้าภาพที่มาร่วมกันในการคัดค้าน มีทั้ง คุณหมอวรงค์ในนามไทยภักดีนะครับแล้วก็ตัวแทน รวมทั้งคปทกองทัพธรรมสปปส ดึงก็ เท่ากับเดินไปสู่ สู่หุบเหวนะครับเพราะว่าปลายทางของเหวคือการตกลงไปถ้ารัฐบาลยังเดินหน้าท้ายที่สุดรัฐบาลเองก็จะไปไม่รอด เพราะเรื่องนี้ พี่น้องประชาชนเขาคัดค้านกันทั้งประเทศ การแสดงพลังของพี่น้องไม่ใช่แค่พวกเราตรงนี้ อย่างที่ผมเรียนพี่น้องไปก่อนหน้านี้ว่าแม้แต่องค์กรทางศาสนาหลายองค์กร ก็ยังออกมาคัดค้าน นะครับอาทิตย์นี้คปทกองทัพธรรมเตรียมพร้อมที่จะไปพบกับผู้แทนทั้งศาสนาอิสลามศาสนาพุทธ เพื่อ สร้างความเข้าใจร่วมกันเพราะก่อนหน้านี้ท่านก็แสดงตัวในการคัดค้านเรื่องนี้มาโดยตลอดดังนั้นสิ่งที่รัฐบาลต้องทำ สิ่งที่รัฐบาลต้องทำคือฟังเสียงของพี่น้องประชาชน ไม่ใช่ฟังเสียงของใครคนใดคนหนึ่ง อย่าให้แค่พ่อนายกรัฐมนตรีนี่ระบุกันชัดเจนอย่าให้พ่อนายกรัฐมนตรีมีอำนาจเหนือคณะรัฐมนตรี คณะรัฐมนตรีคือผู้บริหารประเทศ เราต้องให้อำนาจของพี่น้องประชาชนได้เข้มแข็ง อย่าให้อำนาจของบุคคลใดบุคคลหนึ่งเข้มแข็งโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่มีมลทินอยู่เหนือกฎหมายแบบทักษิณชินวัตร คุณหมอวรงค์บอกว่านักการเมืองคนหนึ่งบอกว่าถ้าแจกเงินคือสิ้นคิดแต่ถ้าทำอายมุขคือสิ้นชาติครับพี่น้องครับ มันเหมือนเอาชาติเอาประเทศเอาแผ่นดินของประเทศไปเล่นการพนันมันไม่รู้ว่าจะได้หรือจะเสียทำไมเอาประเทศไปเสี่ยงแบบนั้นล่ะ แต่ถ้าพัฒนาในทางที่ถูกที่ต้อง ประเทศนี้จะเดินหน้า การท่องเที่ยวที่ยั่งยืนของไทยคือวัฒนธรรมและธรรมชาติ ทำไม การส่งเสริมการท่องเที่ยวที่ต่างชาติเข้ามาทั้งการกีฬาและการท่องเที่ยวอื่นทำไมไม่ทำ นี่ถึงเวลาเสี่ยม เพราะ พรรคร่วมฝ่ายค้านที่พยายามทำเรื่องการท่องเที่ยวกีฬารัฐบาลก็ไปตัดเขาก็ต้องเสี่ยมให้ทะเลาะกัน คุณเนวินประกาศว่ารัฐบาลจะยกเลิกการแข่งโมโตจีพีซึ่งสร้างรายได้ ห้าพัน กว่าล้านบาท ให้กับประเทศแต่รัฐบาลกลับจะยกเลิกการท่องเที่ยวที่ส่งเสริมการกีฬาแต่จะไปส่งเสริมการท่องเที่ยวแบบอบายมุขแทน คำถามก็คือพรรคร่วมรัฐบาลที่คิดว่าเรื่องนี้แบบนี้เป็นสิ่งที่ดียังจะร่วมกับรัฐบาลกับพรรคที่นำนโยบายขายชาติขายแผ่นดินมาเดินหน้าแบบนี้ใช่หรือไม่ วันนี้พวกเราจึงบอกว่าครม.ต้องมี มีสติในการไตร่ตรองเรื่องนี้ กฤษฎีกาท่านห่วงใยท่านสร้างเงื่อนไขไว้ แต่เราก็ห่วงใยเหมือนกันว่าท้ายที่สุดแล้ว พอแปรยติมันก็จะเหมือนกับพรบนิรโทษกรรมสุดซอย มันก็จะกลายเป็นสิ่งที่ประชาชนคาดไม่ถึง นะครับดังนั้นวันนี้พวกเราจึงมาแสดงตัวแต่ต้นลมก่อนหน้านี้ก็แสดงตัวกันแล้วหลายท่านก็ยืนยันในการคัดค้านวันนี้ก็มาสื่อสารกับครม.กันอีกรอบหนึ่งให้ฟังเสียงของพี่น้องให้ฟังเสียงของประชาชนเป็นหลักว่าพี่น้องประชาชนไม่ต้องการให้ลูกให้หลานให้ประเทศตกอยู่กับนโยบายอบายมุข ไม่ต้องการให้พี่น้องประชาชนให้ลูกให้หลานมีความเสี่ยง กับนโยบายที่ไม่ปลอดภัยที่รัฐบาลพยายามเร่งผลักดันขึ้น นะครับวันนี้ อย่างที่พี่น้องเห็น มีคุณหมอได้ล่ารายชื่อ แล้วก็มีหนังสือจากพวกเราและทีมงานนะครับวันนี้ก็จะยื่นผ่านตัวแทนของรัฐบาลในการประชุมครั้งนี้ถึงแม้การประชุมครม.ครั้งนี้ไม่มีวาระวาระนี้แต่อยากให้ครม.ได้รับทราบว่าจะประชุมกี่ครั้งพวกเราก็จะคัดค้านไม่ให้มีพนันออนไลน์และคาสิโนในเมืองไทย
ผมเรียนผ่าน เรียนท่านนายกรัฐมนตรีผ่านท่านรองเลขานะฮะท่านสมคิดเชื้อพงศ์นะฮะ ผมเชื่อว่ากระแสที่ท่านสมคิดได้ฟังนี่คือกระแสที่พี่น้องไม่ต้องการกาสิโนและพนันออนไลน์ และผมก็เชื่อโดยลึกๆว่าแม้แต่ตัวท่านเองก็คงไม่ต้องการให้ลูกหลานท่านติดกาสิโนติดพนันออนไลน์ เพราะภายใต้สังคมที่มันแย่มากจากการบังคับใช้กฎหมายเราเกรงนะว่าจะทำให้ประเทศไทยสิ้นชาติได้ นี่คือการทำหนังสือและรวบรวมรายชื่อจากประชาชนใช้เวลาเพียงประมาณ สิบสอง วัน ผมได้มา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า รายชื่อ มายื่นผ่านท่านรองเลขานะครับเพื่อเรียนให้ท่านนายกนะครับ เรียนท่านนายกว่าขอให้ยุติเถิด ย้ำนะครับขอให้ยุติเถิดถ้าไม่ยุติผมเกรงว่ารัฐบาลจะไปไม่รอดครับขอบคุณครับ
ประมัน อยากให้นายกฟังเสียงของคนไทย คุณกล้าไปฟังเสียงของนักท่องเที่ยวเยอรมันหรือนักลงทุนเยอรมันแต่คุณอายที่จะฟังเสียงของคนไทยที่ห่วงใยประเทศหรือไงคุณแพทองธารชินวัตร คนไทยมายืนอยู่ข้างทำเนียบมาบอกที่ข้างทำเนียบด้วยความห่วงใยต่อประเทศ ด้วยความห่วงใยต่อพี่น้องประชาชนคนไทยถ้านโยบายเช่นนี้ออกไป ความปลอดภัยในการใช้ชีวิตคนไทยจะน้อยลงน้อยลงแล้วไทยจะเหลืออะไร จะเหลือวัฒนธรรมให้ลูกให้หลานได้สืบต่อหรือไม่เป็นสิ่งที่พวกเราห่วงใยอนาคตของประเทศชาติในอนาคตที่จะเกิดขึ้นนะครับวันนี้ เป็นเจตนาที่ดีเต็มไปด้วยความห่วงใยต่อประเทศ และคิดว่าครม.คณะรัฐมนตรีจะมีความรักประเทศเหมือนพวกเราที่รักประเทศชาตินะครับขอบพระคุณครับ
คือเมื่อสักครู่ทางทีมงานท่านสมคิดบอกให้เรารอแป๊บหนึ่งกำลังจะเดินทางออกมาแต่เมื่อกี้ระหว่างเดินทางนะมีเอามาแล้วนะอ๋อโอเคมาแล้ว